สวัสดีค่ะ ในชุดการเรียนรู้ครั้งนี้นะคะ เกดจะพาทุกคนไปใช้แอปพลิเคชัน Google Meet บนมือถือค่ะ บนมือถือหรือว่าบนแท็บเล็ต iPad ของเรา ก็จำเป็นจะต้องลงแอปพลิเคชัน Google Meet ไว้ก่อนนะคะ อย่างที่เกดได้แจ้งไปในครั้งก่อนว่า ถ้าเราใช้แอปพลิเคชัน Meet เดี่ยวๆ ก็สามารถทำได้ แต่ใน Google Classroom ก็จะมีการเชื่อมโยงมาถึงแอปพลิเคชัน Meet ด้วยเช่นกัน วันนี้เกดก็เลยลงแอปพลิเคชัน Google Classroom ในมือถือด้วย แล้วก็ตัวปฏิทิน Google Calendar ก็เชื่อมโยงมายัง Google Meet ค่ะ ดังนั้นวันนี้เราก็จะพาไปดูว่ามันเชื่อมโยงอย่างไร แล้วก็ถ้านักเรียนเข้ามาใน Google Classroom นักเรียนจะหาแอปพลิเคชันนะคะ หรือว่าลิงก์มายัง Google Meet อย่างไร วันนี้เราก็จะมาลองกันค่ะ ทุกคนก็จะเห็นหน้าจอค่ะ ว่าเก๋ลงแอปพลิเคชัน Google Meet ไว้บนมือถือแล้ว สามารถใช้ทั้งระบบปฏิบัติการทั้ง Android แล้วก็ iOS เลยค่ะ วิธีการก็เอานิ้วแตะเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Meet ค่ะ แตะเข้าไป ถ้าเราเจอหน้าเรา <laughs> เราอาจจะล็อกอินด้วยตัวบัญชีของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ หลาย ๆ บัญชีก็น่าจะมีลงไว้ก่อนแล้วด้วยเช่นกัน ตอนนี้ปิดกล้องก่อนนะคะ <laughs> โอเค ปิดกล้องก็เอานิ้วไปแตะที่หน้าจอ เราจะได้ไม่เห็นตัวเองค่ะ ตอนนี้ถ้าบัญชีที่เราจะเข้าอะค่ะ เราไม่แน่ใจว่าบัญชีที่เราจะเข้าเป็น Account ไหน ให้ไปแตะที่เส้น 3 เส้น ก็จะเจอชื่อบัญชีที่เราล็อกอินเข้ามาค่ะ ก็จะมีอย่างของเก๋ก็จะเป็น jaruni@moe.go.th ค่ะ สมมุติว่าเรามีหลายบัญชี ให้เราแตะไปที่ตรงสามเหลี่ยมเล็กๆ ข้างๆคำว่า jaruni@moe.go.th จะมีข้างขวานะคะ จะมีสามเหลี่ยม dropdown เล็กๆ เราคลิกเข้าไป ให้กดคำว่า add another account ค่ะ จะเป็นตัวเพิ่มนะคะ หรือว่าถ้าเมนูเป็นภาษาไทยก็จะชื่อว่าเพิ่มบัญชีใหม่เป็นต้นค่ะ หลังจากนั้นก็จะมี pop up ขึ้นมาค่ะ ว่าตัว Meet ต้องการที่จะใช้ Google Sign in เข้าไปให้เรากดต่อไปนะคะ Continue ค่ะ หลังจากนั้นให้เราล็อกอินด้วยบัญชีที่เราต้องการที่จะใส่เข้าไปค่ะ ใส่ username แล้วก็ password ลงไปค่ะ ในขั้นตอนนี้ใส่ username ก็คืออีเมลของเราค่ะ เก๋ใส่ให้ดูนะคะ คือ เนื่องจากเก๋ใส่ไปแล้ว ก็จะใส่ให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆค่ะ กด next แล้วตรงนี้เราก็ใส่ password ลงไปแล้วก็กด next ค่ะ ใส่ password ลงไปแล้วกด next ขั้นตอนนี้เก๋ขออนุญาต cancel ค่ะ เนื่องจากใส่ไปแล้วค่ะ หลังจากที่เราใส่เข้าไปแล้ว ตัว Google Meet ก็จะมีบัญชีเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็สามารถที่จะสร้างวิธีการนะคะ เราสามารถที่จะสร้างก็คือ new meeting เป็นผู้สร้างเองค่ะ พอเป็นผู้สร้างเองก็กด new meeting ค่ะ แล้วเขาก็จะเขียนว่าให้แชร์ this info นะคะ ก็คือเหมือนในคลิปครั้งก่อนนะคะ ที่จะต้องมี meet.google.com/ แล้วก็เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ ประมาณ 9 ตัว 10 ตัวบ้างค่ะ ตรงนี้เราก็ต้องแชร์อันนี้ให้กับเพื่อนของเรานะคะ ตรงนี้เก๋กดกากบาทไปก่อน ถ้าเรายังไม่ได้เชิญใครค่ะ ตอนนี้เราสร้างการประชุมมาที่เรียบร้อยแล้ว จะเห็นว่าเมนูด้านบนนะคะ ถ้าเรานิ้วไปแตะแล้วเราเปิดกล้อง ก็จะเห็นเราแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าเรานิ้วไปแตะที่หน้าจอที่รูปเรานะคะ แล้วแตะที่กล้อง ก็จะปิดหน้าจอเราแบบนี้ค่ะ เมนูด้านล่างเกดถือมือถือเป็นแนวตั้งค่ะ เมนูด้านล่างก็จะมีรูปหัวคนก็คือเป็นคนที่เข้ามาร่วมการประชุมนะคะวิดีโอคอลกับเรา มีใครบ้าง ตอนนี้1คนนะคะ ถัดมาแท็บตรงนี้เป็นแท็บแชทค่ะ ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วก็มีขีดขีดอยู่ ใช้สำหรับแชท เราสามารถแตะไปที่ข้อความด้านล่างแล้วก็พิมพ์แท็บแชทแบบนี้ค่ะ ส่วนตัว I ก็คือเป็นตัวที่เราจะเชิญคนอื่นเข้ามาอย่างไรค่ะ เชิญตัวอื่นเข้ามาอย่างไร ก็คือตรงนี้จะเป็นรหัส เช่นตอนนี้เป็นรหัส TTQ นะคะ JECM อันนี้รหัสที่เราจะแชร์ให้กับผู้อื่น วิธีการที่จะแชร์มีปุ่มแชร์อยู่แล้วค่ะ กดทีนึงค่ะ ก็สามารถเลือกไปที่ Line แล้วก็กดแชร์ กดเลือกคนที่เราต้องการแล้วก็กดแชร์ได้ทำแบบนี้ก็ได้เป็นขั้นตอนหนึ่งที่เราสามารถเลือกทำได้ค่ะ โอเค วิธีการที่จะแชร์กับคนอื่น เก๋ได้กล่าวไปในตอนที่เราเรียน Google Meet ในคลิปที่ก่อนครั้งก่อนอยู่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้จะไม่ได้เชิญใครเข้ามาในมือถือครั้งนี้ เพียงแต่ว่าจะให้เห็นภาพรวมว่าเมนูมันจะอยู่แตกต่างจากบนคอมพิวเตอร์ค่ะ ก็จะมีอยู่ด้านล่างนะคะ แบบนี้ค่ะ อันนี้เก๋ก็จะกดวางหูไปค่ะ แตะที่ตรงหน้าจอแล้วกดวางหูค่ะ อันนี้เราออกมาแล้ว ออกมาจากการประชุมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มันจะมีปุ่มด้านล่างค่ะว่าเราออกจากการประชุมแล้วเรากด rejoin ก็คือเข้าไปการประชุมนั้นอีกครั้งหนึ่งได้ค่ะ แบบนี้เป็นต้นค่ะ กรณีที่เราเป็นผู้เข้าร่วมอบรมค่ะ แล้วมีคนส่งลิงก์นี้มาให้ ซึ่งเกิดขึ้นอาจจะบ่อยในช่วงนี้ค่ะ ก็คือเราจะได้ลิงก์ที่ชื่อว่า meeting URL นะคะ https://meet.google.com/ หลังจากนั้นก็จะเป็นรหัสโค้ดละค่ะ ตรงนี้เราสามารถที่จะคลิกแล้วก็เพื่อที่จะเข้าลิงก์ Meet โดยตรงได้ค่ะ ส่วนเบอร์โทรศัพท์ อันนี้เก๋คิดว่ายังไม่จำเป็นต้องใช้ค่ะ เราใช้ตัวไม่ต้องเข้าผ่านโทรศัพท์ เพราะว่าโทรศัพท์เนี่ยเวลาเราจะเข้าผ่านก็คือถ้าเราไม่มีอินเทอร์เน็ตค่ะ ดังนั้นตอนนี้เวลาเราได้ลิงก์นี้มาเราก็จะคลิกเข้าไปนะคะ คือแตะเข้าไปจากมือถือ แต่มันจะมีขั้นตอนก็คือเราอาจจะต้องไปโหลดแอปค่ะต่างๆ ดังนั้นวิธีการที่วันนี้เก๋จะพาทุกคนทำก็คือตัว meet.google.com มันจะมี slash ค่ะ แล้วก็มีรหัส TTQ แบบนี้นะคะ เราอาจจะจดเอาไว้แล้วก็มาเข้าผ่านตัวแอปพลิเคชัน Meet โดยตรงเลยค่ะ วิธีการก็คือไปที่แอปพลิเคชัน Meet ค่ะ อันนี้กด cancel ไปก่อนนะคะ มันก็จะเข้ามานะคะ ขอปิดกล้อง <laughs> มันก็จะมีเขียนว่า new meeting กับ meeting code new meeting คือเราเป็นคนสร้าง แต่ตอนนี้เพื่อนเราส่งไลน์มา <laughs> บอกว่าให้เข้า meeting นะคะ เราก็ไปที่ meeting code ค่ะ แบบนี้ค่ะ ความง่ายสุดก็คือเราอาจจะพิมพ์เอาค่ะ ถ้าเราไม่ถนัดที่จะเข้าผ่านลิงก์ค่ะ ก็จะมีบางคนที่นิยมพิมพ์นะคะ เก๋ก็จะพาทุกคนดู พิมพ์รหัสนะคะ ที่มันเขียนว่า meet.google.com/ แบบนี้นะคะ เรามาพิมพ์ใส่ค่ะ อันนี้เก๋ก็ทำบ่อยค่ะ เช็คก่อนว่าถูกต้อง ไม่ต้องขีดกลางก็ได้ แล้วก็จดคำว่ากดคำว่า join meeting ค่ะ เราจะ join meeting แบบไม่ได้เปิดกล้องนะคะ อันนี้เราก็เข้ามาร่วมประชุมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากที่เราเข้าร่วมประชุมเราจะปิดไมค์ก็คือแตะไปที่ตัวไมโครโฟนค่ะ ตัวนี้แล้วด้านล่างก็จะมีผู้คนต่างๆที่ได้ลิงก์เดียวกับเรามาเจอกับเราที่นี่เป็น video conference ถ้าเราเปิดกล้องก็จะเห็นหน้าเราด้วยค่ะ ตอนนี้เรามาดูวิธีการเข้า video conference ใน Google Meet ผ่านตัวแอปพลิเคชัน Classroom ที่เก๋หมายถึงก็คือในชีวิตจริงนะคะ เวลาที่เราอยากจะเจอเด็ก นักเรียนค่ะ เราก็จะสร้าง Classroom อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นในตัว Google Classroom เขาจะมีลิงก์ ของการเข้า Meet มาเลย ก็คือมีรหัสการเข้าเรียบร้อย เราไม่ต้องไปสร้างใหม่ เพียงแต่ว่าเราแค่สื่อสารกับผู้เรียนว่าจะเจอกันตอนไหน ก็อาจจะบอกเขาค่ะ เด็กๆ หรือว่านักเรียนหลายๆ คนอาจจะเข้ามาดูคุณครูสอนผ่านตัวมือถือ ซึ่งก็น่าจะมีปริมาณเยอะพอสมควรนะคะ วันนี้เกดก็เลยมาทำให้ดูค่ะ ก็จะแตะเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Google Classroom ก่อน Google Classroom ในมือถือเก๋ได้พูดไปใน เรื่องของ EP Google Classroom แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะวิธีการเข้าก็น่าจะพอเข้ากันได้อยู่ค่ะ พอเก๋เข้าไปใน Google Classroom ก็จะไปที่เส้น 3 เส้นด้านบนซ้ายค่ะ เลือกห้องเรียนที่เราสร้างไว้ ห้องเรียนที่เราจะเข้าอย่างเช่นเก๋ขอเลือกห้องเรียน นี้ค่ะ 4/1 ค่ะ จะเห็นว่า หลังจากที่เราเข้ามาแล้วค่ะ ด้านบนจะมีรูปกล้องวิดีโออยู่ นี่เป็นโลโก้นะคะ โลโก้ตัว Meet พอดีค่ะ เราก็ คลิกเข้าไป นักเรียนจะเจอได้ก็ต่อเมื่อคุณครูเปิดให้นักเรียนเห็นลิงก์นี้ค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่เปิดคุณครูก็อาจจะต้องไปเปิดให้กับผู้เรียนค่ะ ซึ่งมันจะต้องมีการ setting อยู่ที่ตัวฟันเฟืองนะคะ ได้คุยกันในคลิปครั้งก่อนแล้วเกดแตะให้ดูเบาๆนะคะ นี่ค่ะมันก็จะมี ด้านล่างค่ะที่เป็นสวิตช์ให้เปิดว่า visible to student ก็คือเปิดให้นักเรียนมองเห็นค่ะ นี่เก็บปิดไป เพราะฉะนั้นผู้เรียนก็จะคลิกเข้ามาที่ นี้ค่ะลิงก์ตัวนี้นะคะ ก็จะพามาที่แอปพลิเคชัน Meet อัตโนมัติเลยค่ะ พาเข้ามาในแอปพลิเคชัน Meet อัตโนมัติ เข้ามาอาจจะไม่ได้เกิดการปิดไมค์หรือปิดกล้องแบบนี้นะคะ อาจจะเข้ามาแบบ เปิดกล้องแบบนี้ เปิดไมค์แบบนี้อยู่ค่ะ ผู้เรียนอาจจะต้องทำหน้าที่ในการปิดไมค์แล้วก็อาจจะปิดกล้องขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของการเข้าเรียนที่คุณครูกำหนดค่ะ หลังจากนั้น ผู้เรียนก็จะกดคำว่า join meeting ค่ะ แบบนี้เป็นต้นค่ะ อันนี้ก็จะมีขึ้น pop up ว่ารหัสเข้าคลาสคืออะไรค่ะ เนื่องจากว่าอันนี้เป็นรหัสเข้าคลาสของโดเมนของ Ministry of Education หรือของ MOE ค่ะ อันนี้ก็เฉพาะคนใน Account นี้ ที่เป็น MOE ก็จะเข้าได้ค่ะ เก๋ปิดไปก่อนค่ะ อันนี้ก็คือวิธีการที่จะให้นักเรียนเข้ามานะคะ คุณครูสังเกตดีๆก็คือนักเรียน ลงแอป Meet เอาไว้ แล้วนักเรียนก็มีตัว Google Classroom อยู่แล้ว นักเรียนเข้าไปให้ถูกคลาสว่ากำลังจะเรียนวิชาภาษาไทย เนี่ยค่ะ นักเรียนเลือกคลาสให้ถูกต้องภาษาไทยม.4/1 แล้วนักเรียนก็จะเห็นลิงก์ Meet ตัวนี้ค่ะ ลิงก์เดียวกันกับคุณครู คุณครูก็เข้าลิงก์เดียวกันค่ะ คุณครูก็ถ้าเป็นการสื่อสารกับนักเรียนไม่ใช่การนัดประชุม แนะนำว่าให้ไปสร้างใน Google Classroom แล้วก็นัดนักเรียนมาเจอกันที่ตัว Meet นะคะ ผ่านลิงก์ตรงนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็จะเจอกันได้ละเฮฮาปาร์ตี้ได้เลยค่ะ ค่ะ อันนี้เกดก็จะวางหูค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่คือการเข้าผ่านตัว Google Classroom ค่ะ ค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นการเข้าตัว Google Meet นะคะ ผ่านตัวปฏิทินค่ะ เช่นเรามีนัดหมายกันนะคะ วันที่ 8 พฤษภาคมนะคะ เวลาสมมุติว่า 9 โมงอย่างที่เราได้ทำไปในคลิปก่อนค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้อยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ค่ะ ลิงก์นั้นมันก็ยังอยู่ใน Google Calendar บนมือถือของเราค่ะ อันดับแรกเลยก็คือเราต้องเข้าไปที่ Google Calendar ค่ะ ทุกคนจะต้องมั่นใจว่ามันคือ Google Calendar ค่ะ ก็คืออาจจะ มีแอปอื่นที่ติดมากับโทรศัพท์อยู่แล้ว อาจจะเป็นแอปของมือถือนะคะ อันนั้นอาจจะไม่ใช่ Google Calendar นะคะ ก็คือดูที่ตัว ข้างล่างของมันนะคะ เขียนว่า Google Calendar หรือเปล่าค่ะ เพราะว่าจะได้แน่ใจว่ามีลิงก์ของ Meet มาด้วยนะคะ เพราะว่าบางเครื่องที่เก๋เข้าไปดูมันไม่มี เพราะว่าหน้าตามันคล้ายกันมากเลยนะคะ ค่ะ มีเลข 31 อยู่ พอเราคลิกเข้าไปค่ะ ตรงนี้ตัวมือถือเรานะคะ ก็จะต้องล็อกอินด้วยบัญชีของตัว Google Account ที่เรานัดหมายประชุม หรือว่าคนอื่นเชิญประชุมมาค่ะ อย่างตอนนี้ค่ะ เก๋ก็จะมีวันที่ 8 มีนัดหมายประชุม เก๋คลิกเข้าไปค่ะ ก็จะมีลิงก์ Meet อยู่ถูกต้องไหมคะ ลิงก์ Meet ตัวนั้นเห็นไหมคะว่า Join with Google Meet ค่ะ เราคลิกเข้าไป ค่ะ ก็จะพาเรามาที่แอปพลิเคชันตัว Google Meet ปิดกล้องเหมือนเดิม พาเรามาที่แอปพลิเคชัน Google Meet เหมือนเดิมค่ะ เราก็เพียงกด Join Meeting ค่ะ เราเพียงกด Join Meeting ค่ะ ปิดไมค์ก่อนก็ได้ แล้วก็กด Join Meeting ก็เข้าได้เลยนะคะ ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็คือที่แอปพลิเคชัน Google Calendar ถ้าเราเข้ามาด้วยบัญชีของเราที่เป็นตัว G Suite Account ของเราเองที่มีคนอื่นเชิญมานะคะ ก็จะมี invite เข้ามาในปฏิทินของเราดังต่อไปนี้ค่ะ ซึ่งถ้าบัญชีของเรายังไม่ได้เข้าสู่ระบบ ให้เราสังเกตที่ปุ่ม 3 เส้นซ้ายมือค่ะ ปุ่ม 3 เส้นซ้ายมือบน คลิกทีหนึ่ง แตะทีหนึ่งค่ะ แล้วก็เลือก Setting ค่ะ Setting ค่ะ ด้านล่างเกือบสุดนะคะ ด้านล่าง Setting แล้วก็ลองดูว่ามือถือของเราได้มีการเข้าสู่ระบบหรือเปล่า ถ้ายังไม่ได้เข้าสู่ระบบตรงนี้มันมีคำว่า manage account หรือว่าจัดการบัญชีค่ะ เราก็สามารถที่จะ add another account ได้นะคะ บวกบัญชีใหม่อีกบัญชีหนึ่งค่ะ แล้วก็กด continue อันนี้เราต้องใส่ username แล้วก็ password ลงไป เราถึงจะได้เรียกว่าซิงค์บัญชีที่เราได้รับมาใหม่ หรือว่าถ้ามีบัญชีเดิมแล้วตรงนี้ขั้นตอนนี้ก็จะหมดไปค่ะนะคะ ก็ต้องทำตามไม่งั้นต้องทำตามขั้นตอนก็คือต้องมีบัญชีที่เราได้รับ invite หรือว่าที่เราไปสร้างไว้นะคะ บนคอมพิวเตอร์อยู่ในมือถือด้วยค่ะ เงื่อนไขก็คือที่เส้น 3 เส้นแล้วก็เลือก manage account หรือว่าจัดการบัญชีค่ะ setting จัดการบัญชีแล้วก็เข้ามาที่หน้านี้ sign in sign in เสร็จใส่ password ใส่ password เสร็จก็โอเคละนะคะ หลังจากนั้นก็ตรงนี้ถ้ากดเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะมาที่หน้านี้เป็นเส้น 3 เส้นเหมือนเดิมนะคะ ถ้าเห็นเส้น 3 เส้นแสดงว่าใช่ Google Calendar ด้วยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเห็นลิงก์นัดหมายการประชุมนะคะ อันนี้จะสะดวกที่สุดถ้าเราใช้ Google Calendar ในการนัดหมายการประชุมที่ไม่ใช่ตัวห้องเรียนนะคะ ถ้านัดกับนักเรียนนะคะ ถ้านัดกับนักเรียนการที่เราใช้ตัว Google Classroom ก็จะเป็นการนัดหมายที่ดีเลย จะเป็นลิงก์เดิมตลอด แต่ถ้าเรานัดหมายประชุม เรารู้ว่าต้องประชุม 9 โมงนะคะ เราใช้ Google Calendar หลังจากนั้นเราไม่สามารถเจอกันในสถานที่ของโรงเรียนได้ เราต้องเจอกันผ่าน Hangout Meet นะคะ เราก็จะมาลง Google Calendar ไว้ในโทรศัพท์ไว้ดีกว่าค่ะ ก็จะสามารถเข้าไปได้นะคะ อย่าลืมล็อกอินนะคะ แล้วก็ใส่ username password เข้าไปนั่นเองค่ะ โอเค ตอนนี้ก็ ได้ 3 ขั้นตอนแล้วค่ะทุกคนก็คือเป็นผ่านเข้าตัว Meet ด้วยตัวเองเลยค่ะผ่านแอป Meet ผ่าน Google Classroom นะคะแล้วก็ผ่านตัว Google Calendar ค่ะตอนนี้ทุกคนก็สามารถที่จะเข้าตัวไปเจอหน้าทุกคนนะคะคุยกันนะคะได้ถึง 250 คนเลยตอนนี้นะคะสำหรับบัญชีที่เป็น G Suite นะคะ for Education ค่ะก็เข้าไปใช้งานกันได้เลย สำหรับข้อดีของการเข้า Google Meet นะคะผ่านตัวมือถือของเรานะคะก็คือเป็นวิธีการที่เราจะสามารถ มองเห็นเด็กๆได้นะคะในกรณีที่บางครั้งเราใช้ตัวคอมพิวเตอร์นะคะในการแชร์หน้าจอและเราก็ present นะคะครูบางท่านก็อาจจะอยากจะดูว่าเด็กๆเนี่ยนะคะตอนนี้ทำอะไรอยู่นะคะก็อาจจะใช้มือถือของเราอะค่ะในการที่จะเป็นเครื่องมือนะคะในการที่จะไว้ดูนะคะหน้าตาของเด็กๆนะคะแล้วก็เอาไว้ดูคอมเมนต์นะคะคอมเมนต์ที่เกิดขึ้นนะคะอย่างตัวนี้ค่ะก็จะเป็นรูปคนใช่ป่ะคะถ้ามีจำนวนคนมาเยอะๆเราก็จะเห็นคนที่ขึ้นมานะคะแล้วก็คอมเมนต์ก็จะเปิดแบบนี้คุณครูอาจจะหาขาตั้งนะคะขาตั้งเอาไว้ตั้งโทรศัพท์เอาไว้ดูก็ได้นะคะแบบนี้เป็นต้นค่ะส่วนอีกแบบนึงนะคะในมือถือ ที่เกดจะเพิ่มเติมก็คือ มือถือบางรุ่นนะคะบางรุ่นมันจะมีปุ่มที่เราสามารถ share screen ได้อันนี้ขึ้นอยู่กับตัวอุปกรณ์แล้วนะคะก็คือเราจะมีปุ่มจุดๆๆค่ะ ของมือถือเก๋วันนี้ตั้งค่าเป็นภาษาอังกฤษใช่ป่ะคะ ถ้าอาจารย์ถ้าคุณครูเจอเมนูที่ชื่อว่าที่จุดๆๆด้านบนขวานะคะ Present Screen ค่ะ ถ้าเจอนะคะก็คือมือถือรุ่นนั้นก็สามารถที่จะ ใช้ในการ share screen ได้ค่ะ เนี่ยค่ะเรากดเข้าไปนะคะจุดๆๆแล้วก็แตะคำว่า Present Screen หรือว่าการ share screen ค่ะ หลังจากนั้นเราต้องกดคำว่า Start Broadcast ค่ะ Start นะคะ ค่ะ พอเรากดคำว่า Start Broadcast เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ สามารถที่จะไปที่แอปพลิเคชันอื่นอย่างเช่นไปที่ Jamboard แบบนี้ค่ะแล้วก็ไปเปิดนะคะผังความคิดที่เราต้องการจะนำเสนอนะคะเราก็สามารถที่จะแชร์ งานของเราได้นะคะเนี่ยค่ะเราก็สามารถที่จะเขียน ขอไปหน้าที่ว่างๆก่อน สิ่งที่คุณครูเขียนนะคะก็จะไปปรากฏนะคะบนหน้าจอให้กับเด็กๆเห็นด้วยค่ะเป็นต้นนะคะแบบนี้ค่ะก็คืออีกทวนอีกทีนึงนะคะเราไปที่ Meet ใช่ไหมคะแล้วก็ เลือกเมนูจุดๆๆด้านบนมุมขวา ค่ะ ถ้ามือถือเรานะคะ หรือ iPad นะคะ ตัว iPad มันจะมีปุ่มนี้แน่นอนนะคะ แต่ว่าขึ้นอยู่กับรุ่นด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าไม่มีนะคะ อาจจะมือถือรุ่นนั้นอาจจะไม่สามารถที่จะ present ผ่านตัวมือถือได้ค่ะ ก็อาจจะไปใช้คอมพิวเตอร์นะคะในการ present ค่ะ ตรงนี้ให้เราเลือก Present Screen หลังจากนั้นกดคำว่า Start Broadcast ค่ะ Start Broadcast นะคะ เดี๋ยวมันจะมีเลขขึ้นมา 3 2 1 นะคะ แล้วเราก็ไปที่แอปพลิเคชันอื่นได้เลยค่ะ ไปที่แอปพลิเคชันอื่นได้เลย เขาก็จะเห็นนะคะ ตัวนี้เก๋อาจจะ present ได้ไม่สมบูรณ์เพราะว่ามือถือตอนนี้เสียบสายเพื่อที่จะอัดขึ้นจอตอนที่บันทึกอยู่นะคะ มันก็พอกด Start Broadcast อาจจะไม่ได้นับ 3 2 1 ให้เก๋นะคะ ก็อาจจะยังไม่ได้คนที่ตอนนี้จริงๆมันอาจจะไม่เห็นนะคะ แต่ถ้าเป็นทุกคนนะคะที่กดคำว่า Start Broadcast นะคะ จุด 3 จุดนะคะ Present Screen เลือก Start Broadcast นะคะ แต่ละรุ่นอาจจะคล้ายๆกันนะคะ การที่เขาใช้เมนูค่ะ หลังจากนั้นเราก็ไปที่แอปพลิเคชันอื่นที่เราต้องการที่จะ Present นะคะ สมมุติเราไปที่ Jamboard นะคะ เราก็เลือกสไลด์ที่เราต้องการที่จะนำเสนอเป็นต้นค่ะ แบบนี้ หรือถ้าเราต้องการที่จะเขียนนะคะ ก็สามารถที่จะเขียนได้ค่ะ ผ่านตัวมือถือของเรานะคะ ผ่านตัวอุปกรณ์ device ของเราค่ะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคอีกอันนึงนะคะ ที่ในการที่จะใช้ตัวมือถือนะคะ เพื่อที่จะเข้าตัวจอยตัว Hangout Meet นะคะ Google Meet ในครั้งนี้ค่ะ ก็เทคนิคก็คือ 1 ก็คือคุณครูอาจจะใช้ 2 เครื่องเลย ใช้ทั้งคอมพิวเตอร์ แล้วก็ใช้ทั้งตัวมือถือนะคะ หรือว่าอีกตัวมือถือก็ไว้ดูหน้านักเรียนเป็นต้นนะคะ หรือดูคอมเมนต์อย่างนี้ก็จะเป็นเทคนิคนะคะ เทคนิคแล้วแต่ว่าถ้าใช้อยู่แค่เครื่องเดียวก็ไม่มีปัญหาเหมือนกันค่ะ เข้าทีละเครื่องนะคะอ้อเก๋ลืมบอกไปก็คือถ้าเราเข้าจาก 2 อุปกรณ์นะคะ อันนี้สำคัญมาก ถ้าเราเข้าจาก 2 อุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ที่เข้าจาก 2 อุปกรณ์แปลว่าอะไรก็คือ เราเข้า Google Meet จากทั้งคอมพิวเตอร์นะคะ และเราก็เข้า Google Meet จากทั้งมือถือนะคะ เราสามารถใช้บัญชีเดียวกันได้ในการที่จะเข้านะคะ แต่เสียงมันจะร้องค่ะ มันจะมีเสียงเหมือนเสียงคอมพิวเตอร์มันก็จะมีลำโพงดังออกมานะคะ เสียงจากมือถือก็จะมีลำโพงดังออกมานะคะ วิธีการที่เก๋แนะนำคือ บนมือถือหรือว่าบนคอมพิวเตอร์อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ เราจะต้องปิดเสียงปิดไมโครโฟนแน่นอน ปิดไมโครโฟนนะคะ กล้องจะปิดไม่ปิดก็ได้นะคะ ปิดสักอันหนึ่งปิดด้วยก็ดีค่ะ ฝั่งหนึ่งค่ะ จะได้แบบเด็กจะได้ไม่งงว่าอันไหนคือของครูจริงๆนะคะ แล้วก็ปิดลำโพงของเครื่องด้วยค่ะนะคะลำโพงของเครื่องนะคะ เราก็ต้องปิดลำโพงของเครื่องให้มัน ไม่มีเสียง Echo ออกมา เพราะถ้าเราไม่ปิดลำโพงของเครื่อง มือถือเรานะคะอย่างตอนนี้เก็บปิดแล้วมันก็จะถ้าไม่ปิดเนี่ยมันก็จะ Echo เสียงมันจะดังหวีดไปหวีดมาร้องนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ 2 เครื่องก็อย่าลืมที่จะปิดลำโพงนะคะ แล้วก็ปิดไมโครโฟนของเครื่องนี้ ส่วนกล้อง เก๋ก็แนะนำให้ปิดนะคะ แต่ว่าก็ไม่ใช่ไม่จำเป็นว่าจะต้องปิดนะคะ แต่ตัวที่ต้องปิดคือไมค์กับลำโพงของตัวเครื่องนะคะ แล้วก็ ฟังเสียงจากตัวเครื่องใดเครื่องหนึ่งก็พอนะคะ ตัวเครื่องใดเครื่องหนึ่ง อย่างเช่น อาจจะฟัง เสียงนักเรียนหรือเสียงที่โต้ตอบกันผ่านตัวลำโพงของคอมพิวเตอร์นั่นเองนะคะ ค่ะ สำหรับ การใช้ตัว Meet ผ่านตัวมือถือนะคะ ผ่านตัว device เหล่านี้นะคะ ก็ มีเพียงเท่านี้นะคะ มีเพียงเท่านี้ก็หวังว่าทุกคนจะนำตัว Google Meet ไปใช้นะคะ ในการเตรียมการจัดการเรียนรู้ทางไกลนะคะ แล้วก็ใช้คู่กับตัว Google Classroom ก็จะ perfect นะคะ น่าจะ perfect แล้วก็สมบูรณ์แบบนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ